15 จังหวัดที่ถูกยุบไปจากประเทศไทย ในปัจจุบันประเทศไทยของเรามีจังหวัดทั้งหมด 76 จังหวัด และมีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง แต่ในอดีตนั้นประเทศไทยของเรามีจังหวัดที่ถูกยุบไปหลายจังหวัดมาชมกันเลยครับ 1. จังหวัดสวรรคโลก จังหวัดสวรรคโลกเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต แต่ในปัจจุบันคืออำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย เมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. 2482 กระทรวงมหาดไทยสั่งยุบจังหวัดสวรรคโลกให้ไปตั้งจังหวัดสุโขทัย ฐานะของจังหวัดสวรรคโลกจึงถูกลดให้เป็นอำเภอสวรรคโลกนับแต่นั้นมา แต่ชื่อจังหวัดสวรรคโลกยังปรากฏกับสถานที่ราชการ2แห่งคือศาลจังหวัดสวรรคโลก และสำนักงานอัยการจังหวัดสวรรคโลก ภายหลังได้เคยมีการเสนอให้มีการจัดตั้งจังหวัดสวรรคโลกขึ้นมาอีก แต่ก็ยังขาดคุณสมบัติบางข้อเช่นจำนวนประชากรและพื้นที่ เขตการปกครองของจังหวัดสวรรคโลกในอดีตมี2อำเภอนะครับ 2. จังหวัดหลังสวน จังหวัดหลังสวนเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต จังหวัดหลังสวนถูกยุบเลิกตามประกาศเรื่องยุบรวมท้องที่บางมณฑลและบางจังหวัด จังหวัดหลังสวนถูกยุบเป็นอำเภอหลังสวนรวมเข้ากับจังหวัดชุมพร ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2474 เล่มที่ 48 หน้าที่ 576 หลังสวนเป็นหัวเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งในแหลมมาลายู เคยได้รับการยกฐานะเป็นหัวเมืองจัตวาขึ้นต่อกรุงเทพมหานครโดยตรงในสมัยต้นรัชกาลที่ 5 ครั้นเมื่อจัดตั้งมณฑลชุมพรในปี 2439 หลังสวนจึงเป็นจังหวัดหนึ่งของมณฑลชุมพร และภายหลังได้ยุบจังหวัดหลังสวนลงเป็นอำเภอหลังสวนขึ้นกับจังหวัดชุมพร ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2475 ตราบเท่าทุกวันนี้ 3. จังหวัดตะกั่วป่า จังหวัดตะกั่วป่าเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ทรงรวบรวมกลุ่มเมืองชั้นนอกเข้าเป็นมณฑล ซึ่งครั้งนี้เมืองตะกั่วป่าได้ถูกรวมอยู่ในมณฑลภูเก็ต ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้เปลี่ยนจากเมืองเป็นจังหวัด เมืองตะกั่วป่าจึงได้เป็นจังหวัดตะกั่วป่า เดิมแบ่งการปกครองเป็น 3 อำเภอ คืออำเภอเมืองตะกั่วป่า อำเภอปากน้ำและอำเภอกระปง และในพ.ศ.
2474 รัชกาลที่ 7 ทรงยุบจังหวัดตะกั่วป่าเป็นอำเภอขึ้นกับจังหวัดพังงา โดยได้ตั้งที่ว่าการอำเภออยู่ณศาลากลางจังหวัดตะกั่วป่าเดิมนั่นเอง 4. จังหวัดมีนบุรี จังหวัดมีนบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต จังหวัดมีนบุรีขึ้นกับมณฑลกรุงเทพ ตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2444 โดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 อำเภอ ต่อมาในปีพ.ศ. 2474 จังหวัดมีนบุรีได้ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดพระนคร เพื่อประหยัดงบประมาณราชการ เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 จากนั้นอำเภอมีนบุรีได้เปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเขตมีนบุรี เมื่อมีการรวมจังหวัดพระนครกับจังหวัดธนบุรี เข้าด้วยกันเป็นกรุงเทพมหานครในปี 2515 5. จังหวัดหล่มสัก จังหวัดหล่มสักเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต จังหวัดหล่มสักถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2474 เพื่อประหยัดงบประมาณราชการ โดยมีสถานะเป็นอำเภอวัดป่า ก่อนเปลี่ยนเป็นอำเภอหล่มสัก การแบ่งเขตการปกครองของจังหวัดหล่มสักประกอบไปด้วย 2 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองหล่มสัก ปัจจุบันคืออำเภอหล่มสัก อำเภอน้ำหนาวและอำเภอเขาค้อ และอำเภอหล่มเก่านะครับ 6. จังหวัดพระประแดง จังหวัดพระประแดงเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต พัฒนาจากเมืองที่สร้างใหม่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อว่าเมืองนครเขื่อนขันธ์ ภายหลังถูกเปลี่ยนชื่อเป็นพระประแดงเมื่อพ.ศ. 2458 ในเวลานั้นเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ จึงมีพระบรมราชวินิจฉัยให้ยุบจังหวัดพระประแดง โดยอำเภอพระประแดงถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนอำเภอราชบูรณะถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดธนบุรี มีผลในวันที่ 1 เมษายน 2474 จังหวัดพระประแดงประกอบไปด้วย 4 อำเภอได้แก่ อำเภอพระประแดง อำเภอพระโขนง อำเภอบ้านทวาย อำเภอราชบูรณะ 7. จังหวัดสายบุรี จังหวัดสายบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต จังหวัดสายบุรีถูกยุบเลิกตามประกาศเรื่องยุบรวมท้องที่บางมณฑลและบางจังหวัด จังหวัดสายบุรีถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดปัตตานี ยกเว้นอำเภอบาเจาะถูกผนวกเข้ากับจังหวัดนราธิวาส ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2474 เล่มที่ 48 หน้าที่ 576 เขตการปกครองของจังหวัดสายบุรีในอดีตมี 2 อำเภอ และ 1 กิ่งอำเภอ รวมเนื้อที่ 149.12 ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองสายบุรี อำเภอจำปากอ และกิ่งอำเภอกะละพอ 8. จังหวัดธัญบุรี จังหวัดธัญบุรีเป็นเขตการปกครองส่วนภูมิภาคในระดับจังหวัดของประเทศไทยในอดีต ที่เกิดขึ้นหลังการพัฒนาที่ดินของบริษัทขุดคลองแลคูนาสยามจำกัด ถือเป็นการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่แห่งแรกของไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นเมืองนามว่าธัญบุรี คือเมืองข้าว และทรงตั้งเมืองมีนบุรี คือเมืองปลาให้เป็นเมืองคู่กัน แต่หลังดำรงสถานะเป็นจังหวัดได้เพียง 31 ปี จังหวัดธัญบุรีได้ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2474 เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำอันเป็นผลพวงมาจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดปทุมธานี และบางส่วนของเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร 9. จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2456 ได้ยกฐานะอำเภออุทัยกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ให้มีอำนาจปกครองอำเภออุทัยกาฬสินธุ์อำเภอสหัสขันธ์อำเภอกุฉินารายณ์อำเภอกมลาไสยและอำเภอยางตลาด โดยให้ขึ้นต่อมณฑลร้อยเอ็ด วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2474 จังหวัดกาฬสินธุ์ถูกยุบเป็นอำเภอขึ้นกับจังหวัดมหาสารคาม และวันที่ 1 ตุลาคม 2490 ได้ยกฐานะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน 10. จังหวัดกระบินบุรี จังหวัดกระบินบุรี จังหวัดหนึ่งของไทยในอดีต แต่เดิมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี แต่ด้วยความที่การคมนาคมทางบกในอดีตยังไม่สะดวก ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีไม่สามารถเดินทางไปดูแลได้อย่างทั่วถึง จึงได้จัดตั้งกระบินบุรีเป็นจังหวัดใหม่ขึ้น เพื่อความสะดวกในการปกครอง จังหวัดกระบินบุรีถูกยุบรวมกับจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2468 จากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมองว่าบัดนี้การเดินทางระหว่างเมืองปราจีนบุรีกับเมืองกระบินบุรีสะดวกขึ้นกว่าในอดีตแล้ว สมควรแก่การยุบจังหวัดกระบินบุรี 1. จังหวัดขุขันธ์ ในปีพ.ศ. 2306 ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ตรงกับรัชสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าเอกทัต พระองค์ได้โปรดเกล้าตั้งบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวนขึ้นเป็นเมืองขุขันธ์ให้มีเจ้าเมืองปกครอง มาจนถึงปลายปีพ.ศ. 2449 ได้มีการย้ายที่ทำการศาลากลางเมืองขุขันธ์ไปตั้งอยู่ที่อำเภอกลางศรีสะเกษและยังคงใช้นามว่าศาลากลางเมืองขุขันธ์ พ.ศ. 2459 เมืองขุขันธ์จึงมีนามว่าจังหวัดขุขันธ์ พ.ศ. 2481 ได้มีการออกพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนนามจังหวัดขุขันธ์เป็นนามจังหวัดศรีสะเกษประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 14 พฤศจิกายน 2481 เขตการปกครองของจังหวัดขุขันธ์ในอดีตมี 7 อำเภอ 1 กิ่งอำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองขุขันธ์ อำเภอศรีสะเกษ อำเภอคง อำเภอรัตนบุรี อำเภอน้ำอ้อม อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอเดชอุดม และกิ่งอำเภอบัวบุญทริก 2. จังหวัดธนบุรี จังหวัดธนบุรีเป็นจังหวัดในอดีตที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับจังหวัดพระนคร ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี จนกระทั่งพ.ศ. 2514 ได้มีการรวมจังหวัดธนบุรีกับจังหวัดพระนคร เป็นจังหวัดนครหลวงกรุงเทพธนบุรี และเปลี่ยนชื่อเป็นกรุงเทพมหานครเมื่อปีพ.ศ. 2515 ในอดีตกรุงธนบุรีหรือจังหวัดธนบุรีเป็นราชธานีไทยในระหว่างปีพ.ศ. 2310 ถึงปีพ.ศ. 2325 โดยตั้งอยู่ณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่เมืองธนบุรีเดิม หลังจากกรุงศรีอยุธยาต้องเสียกรุงแก่พม่าเมื่อพ.ศ. 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ขึ้น พระราชทานนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ตรงกับพ.ศ. 2310 จวบจนถึงพ.ศ. 2325 นับเป็นเวลาแห่งราชธานีเพียง 15 ปีเท่านั้น จังหวัดธนบุรีมีอำเภอจำนวน 9 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอราชคฤห์ อำเภอหงสาราม อำเภอบุปผาราม อำเภอตลิ่งชัน อำเภอบางกอกน้อย อำเภอบางขุนเทียน อำเภอภาษีเจริญ อำเภอหนองเขม อำเภอราชบูรณะ 3. จังหวัดนครหลวงกรุงเทพธนบุรี ในปีพ.ศ. 2514 หลังจากได้มีการรวมจังหวัดธนบุรีกับจังหวัดพระนครเข้าด้วยกัน เป็นจังหวัดนครหลวงกรุงเทพธนบุรี ตามประกาศของคณะปฏิวัติได้ไม่นาน ตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 335 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 ได้จัดรูปแบบการปกครองจากนครหลวงกรุงเทพธนบุรี และเทศบาลนครหลวงมาเป็นกรุงเทพมหานคร โดยรวมกิจการของนครหลวงกรุงเทพธนบุรี องค์การบริหารนครหลวงกรุงเทพธนบุรี เทศบาลนครหลวง และสุขาภิบาลในเขตนครหลวงมาเป็นกรุงเทพมหานคร และได้จัดระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครใหม่ เป็นลักษณะผสมระหว่างราชการบริหารส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น แต่ให้มีฐานะเป็นจังหวัด มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นข้าราชการเมือง แต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรี เป็นผู้รับผิดชอบนะครับ 4. จังหวัดพระนคร จังหวัดพระนครเป็นจังหวัดในอดีตของประเทศไทย ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีขึ้นในช่วงพ.ศ. 2408 ถึงพ.ศ. 2515 ก่อนที่จะรวมกับจังหวัดธนบุรีเป็นกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน จังหวัดพระนครก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2408 มีเขตการปกครอง 13 อำเภอ เดิมมีฐานะเป็นอำเภอชนะสงคราม ขึ้นกับกรมนครบาล มีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ที่ถนนจักรพงษ์ติดกับวัดชนะสงครามด้านเหนือ ในวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2458 ได้มีประกาศยกเลิกอำเภอชั้นในแต่เดิม และตั้งอำเภอชั้นในขึ้นใหม่ 25 อำเภอ ต่อมาในวันที่ 12 มีนาคม 2471 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการรวมพื้นที่อำเภอพาหุรัตน์ อำเภอสำราญราษฎร์ อำเภอพระราชวัง และอำเภอชนะสงคราม เป็นอำเภอเดียวกันเรียกว่าอำเภอพระนคร ตามประกาศยุบรวมอำเภอและกิ่งอำเภอในจังหวัดพระนครและธนบุรี ภายหลังได้ยุบอำเภอสามยอดและอำเภอบางขุนพรหมเข้ามารวมด้วย และในปี 2515 ได้มีการประกาศคณะปฏิวัติจัดระเบียบการปกครองในเขตนครหลวงใหม่ อำเภอพระนครจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเขตพระนครกรุงเทพมหานคร 5. จังหวัดสุโขทัย วันที่ 17 สิงหาคม 2474 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศยุบจังหวัดสุโขทัยให้มาอยู่ในความปกครองของจังหวัดสวรรคโลก เพื่อประหยัดงบประมาณราชการ เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ โดยมีผลตั้งแต่เดือนเมษายน 2475 ทำให้จากเดิมจังหวัดสวรรคโลกที่มีเพียง2อำเภอ คืออำเภอสวรรคโลกกับอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสวรรคโลกจึงมีอำเภออยู่ในความปกครอง 5 อำเภอ และ 2 กิ่งอำเภอได้แก่ อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอสุโขทัยธานี อำเภอศรีสำโรง อำเภอกงไกรลาศ กิ่งอำเภอคีรีมาศ กิ่งอำเภอบ้านด่านลานหอย แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองการเป็นเมืองที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทั้งการค้าการคมนาคมขนส่งได้เป็นอย่างดี